เครื่องพ่นหมอกอัลตร้าโซนิก TR-902 นะครับชุดนี้เป็นชุดอัลตร้าโซนิกขนาด 20 หัวพ่นประกอบเสร็จพร้อมใช้ นะครับในการเพิ่มความชื้น จัดสวน สร้างความสวยงาม นะครับจัดงาน organize ต่างๆได้หมดเลยนะครับ พ่นหมอกอัลตร้าโซนิกเป็นเครื่องพ่นหมอกที่มีความละเอียดของหมอกสูงสุด นะครับให้ไอหมอกเหมือนธรรมชาติมากนะครับไม่เปียกชื้นไม่แฉะ นะครับพื้นจะไม่เปียกเลยนะครับแล้วก็โดนร่างกายโดนอะไรได้หมดเหมือนธรรมชาตินะครับ ตัวนี้เราประกอบพร้อมใช้ไปในกล่องชุดนี้เลยนะครับ ท่านสามารถไปใช้งานได้ทันทีนะครับมีระบบลูกลอยควบคุมน้ำอัตโนมัติ นะครับสามารถต่อลูกลอยแล้วก็ ให้น้ำเติมเองได้เลยโดยไม่ต้องเติมท่านไม่ต้องเสียเวลามาเติมน้ำนะครับ ทุกอย่างประกอบไปพร้อมใช้เลยนะครับ นี่นะฮะสวยงามเลยนะครับเคลื่อนย้ายได้ง่ายนะครับน้ำหนักเบา เนี่ยเรามาดูไอหมอกกันนะฮะหมอกอัลตราโซนิกจะละเอียดมาก นะครับเพราะนั้นเวลาใช้งานเนี่ยจะออกมาสวยนะครับ เนี่ยนะฮะสัมผัสได้เลยไม่มีเปียกนะครับ นี่นะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้เหมาะสำหรับ การใช้งานในการเพิ่มความชื้นความเย็นนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านนกนางแอ่นฟาร์มเห็ด ฟาร์มเฟิร์นฟาร์มต้นไม้ต่างๆนะครับหรือในห้องทดลอง ห้องที่ต้องการความชื้นนะครับ ใช้ในงานจัดสวน นะครับงาน organize ต่างๆโดยเฉพาะจัดสวนที่เป็นสวนหย่อมสวนน้ำตกเนี่ยจะสวยมากนะครับเพราะว่าไอหมอกตัวนี้จะจับกับ ผิวน้ำนะครับแล้วก็ให้บรรยากาศเหมือนธรรมชาติ ตัวนี้สามารถที่จะต่อกับ timer ตั้งเวลาได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะต่อกับชุด control อุณหภูมิและความชื้นอัตโนมัติได้ นะ สวยงามนะครับหมอกละเอียดมากนะครับถ้าท่านได้มาสัมผัสนี่จะรู้ว่าหมอกสวยมาก นี่นะฮะ หมอกพร้อมกับไอเย็นนะครับที่ออกมานี่จะช่วยให้ ส่วนต่างๆที่ท่านต้องการนะครับไม่ว่าต้องการความชื้นต้องการความสวยงาม นะครับสามารถตอบโจทย์ได้ทุกๆส่วนเลยนะครับ บางท่านก็ใช้ในการ ตกแต่งตลาดนะครับแผงผักต่างๆแผงผลไม้ต่างๆเนี่ย จะให้บรรยากาศ แบบสวยงามนะครับดูสดชื่น นะครับ TR-902 นะครับ ท่านใดสนใจสอบถามก็สั่งซื้อเข้ามาได้ทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ นี่ ครบชุดพร้อมใช้ไปในตัวเลย นะครับ สอบถามสั่งซื้อมาได้นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ